สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ไปดูเวฟ 110i คันนี้กันนะครับซึ่งก็ได้ทำเครื่องจากผมไปประมาณ3เดือนนะครับแล้วทีนี้ อยู่ๆลูกค้าโทรมานะครับว่ารถไม่มีกำลังอัดสตาร์ทไม่ติดนะครับผมก็ไปรับตัวมาดูเลยนะครับสภาพรถ3เดือนนะครับเมื่อผมส่งงานออกไปถามว่าได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหมตั้งแต่ทำเครื่องออกไปนะครับก็บอกมาว่าเปลี่ยนน้ำเครื่องไป3รอบนะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเรามาดูหัวน็อตกันนะครับดูจากทรงแล้วหัวน็อตนี้ไม่มีร่องรอยของการถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดถ้าหากว่ารถมีร่องรอยของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับฝุ่นมันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะเป็นฝุ่นเกาะบางๆมีความชื้นนะครับทุกท่านและรถคันนี้ถ้าหากว่าเราสังเกตได้นะครับน้ำมันมันจะเยิ้มรั่วซึมไปทุกจุดเลยนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้มีอาการเครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับถ้าหากว่าเครื่องยนต์ร้อนจัดพี่น้อง FC นะครับคงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับร้อนจนซิลทุกตัวเปื่อยนะครับทุกท่านนะเพราะว่ารถคันนี้ผมได้ทำการผ่าเครื่องผมเปลี่ยนซิลทุกตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นซิลแท้ซิลอย่างดีเลยนะครับทุกท่านนะแล้วเกิดอาการรั่วซึมได้อย่างไรล่ะนะครับพี่น้องนะทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงรถไม่มีกำลังอัดนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนั่นก็คือเรื่องของ mark นะครับตรงนี้ mark T นะครับ mark T ผมก็ได้ตั้งมาตรงแล้วนะครับเอาไขควงจิ้มไว้แบบนี้มันก็ไม่เลื่อนแล้วนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ mark T นะครับดูดีๆ mark T เลยแหละนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ mark ตรงนะครับ mark ตรงนะนี่นะครับ mark ตรงนะ เห็นไหมนะครับ mark ตรงดีอยู่นะครับทุกท่านนะทีนี้เรามาทำการเช็ควาล์ว ID นะครับวาล์ว ID มีระยะฟรีโยกได้นะครับวาล์ว ID มีระยะฟรีโยกได้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นปกตินะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเมื่อวาล์ว ID นะครับมันปกติมันมีระยะฟรีนะครับขยับได้ทีนี้เรามาดูไอเสียกันบ้าง นะครับ เอาวาล์วไอเสียขยับบ่ได้ครับพี่น้องวาล์วไอเสียยันครับพี่น้อง FC วาล์วไอเสียยันนะครับเดี๋ยวผมทำการตั้งวาล์วก่อนเด้อแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการปรับตั้งวาล์วก่อนนะครับแล้วจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ติดไม่ติดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆเราส่องเข้าไปตรงนี้เราดูได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ยางกลิ้งโซ่นะครับหมดสภาพแบบนี้ทั้งที่ผมเพิ่งทำเครื่องไป3เดือน นะครับนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องภายในห้องเครื่องไม่มีนะครับเพราะโดยปกติแล้วยางกลิ้งยางกดจะใช้ โซ่ราวลิ้นเป็นตัวดึงน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับโซ่ราวลิ้นจะดันน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับมาหล่อเลี้ยงยางกลิ้งยางกดแล้วก็เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องนะครับมันไม่ขึ้นมาเลยนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้ปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันขาดนะครับพี่น้อง FC นะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เครื่องยนต์นะครับมีปัญหาทีนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอดชุดเสื้อสูบลูกสูบออกมาทำการตรวจเช็คแหวนเพราะว่าเราสงสัยว่าเราตั้งวาล์วแล้วสตาร์ทไม่ติดสงสัยว่าแหวนเลื่อนมาตรงกันแต่ที่เราเช็คนะครับปากแหวนตัวที่2นะครับอยู่ด้านบนนะครับปากแหวนตัวที่1อยู่ด้านข้างตรงเสาเสื้อสูบด้านล่างนะครับอยู่เสาเสื้อด้านล่างนะครับทุกท่านก็ถือว่านะครับปากแหวนไม่ตรงกันนะครับแต่รถไม่มีกำลังอัดนะครับทุกท่านเมื่อเราเช็คไปแล้วว่าแหวนปกติไหมแหวนหนาดีเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะ นะครับทีนี้นะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะนะครับที่ทำให้รถคันนี้ไม่มีกำลังอัดทั้งที่แหวนดีแหวนไม่ตรงกันนะครับปากแหวนไม่ตรงกันแล้วก็กระบอกสูบก็สวยด้วยนะครับทุกท่านนะรถคันนี้นะครับน่าจะน้ำมันเครื่องขาดนะครับแต่ไม่ถึงกับแห้งนะครับมันก็เลยรอดมาได้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะทีนี้นะครับผมจะให้พี่น้อง FC ดูกันชัดๆนะครับสำหรับยางกลิ้งโซ่ที่อยู่ข้างเสือสูบเด้อนะครับเป็นสภาพแบบนี้โลดเด้อนะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับเอ้าเป็นยังไงล่ะทีนี้นะครับถ้ายางกลิ้งเป็นแบบนั้นยางกดไม่ต้องสืบครับพี่น้องนะมันก็จะพังด้วยกันนะครับทุกท่านนี่ยางกดโซ่นะครับที่อยู่ข้างในเป็นยางตึงโซ่นั่นเองนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องของรถคันนี้มันไม่วิ่งขึ้นมาตามโซ่ราวลิ้นนั่นเองนะครับทำให้โซ่ราวลิ้นมันร้อนนะครับแล้วยางกลิ้งยางกดนี่ก็จะไหม้ในที่สุดนะครับทุกท่านละลายในเคสนี้ก็ต้องเปิดทั้งห้องจานไฟแล้วก็ห้องคลัตช์ทำความสะอาดเลยนะครับ ทีนี้เราย้อนกันกลับมาดูเรื่องของวาล์วกันบ้างนะครับ กรณีที่เราเช็คไปแล้วนะครับว่ารถไม่มีกำลังอัดนั้นเราได้ทำการ เช็คแล้วนะครับแหวนดี ปอกสูบดีแหวนไม่ตรงกันนะครับมันก็เหลือเพียงแค่เรื่องของวาล์วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวาล์วจะรั่วไม่รั่วนะครับจะอยู่ได้แค่ไหนนะครับพี่น้อง FC เรามาดูกันนะครับตอนนี้จะเป็นวาล์ว ID นะครับ เรามาทำการเช็ควาล์ว ID กันก่อนเลย อันดับแรกก็นี่เบนซินกรอกลงไปปั๊บนะครับ จากฝาสูบแห้งๆมันก็เป็นไงนะครับ มีเงาสะท้อนออกมานั่นหมายความว่ามันเยิ้มซึมออกมานะครับ ถ้าวาล์วเยิ้มซึมแบบนี้ถามว่าสตาร์ทติดไหมติดขี่ได้เป็นปกตินะครับทุกท่านถ้าซึมแค่นี้ติดได้ขี่ได้เป็นปกติแต่อาจจะมีเดินเบาไม่เรียบสักนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาทำการตรวจเช็ควาล์วไอเสียกันบ้างจ้า วาล์วไอเสียนะครับ อันนี้เราจะล้างเป่าออกก่อนทำความสะอาดก่อนนะครับเอาให้ชัวร์นะเป่าให้แห้งเลยนะครับ เมื่อเราทำการเป่าให้แห้งนะครับเอาเป่าแล้วลมซ้ำ <laughs> พี่น้องเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเบนซินเทใส่นะครับ มันจะรั่วไม่รั่วดูไปพร้อมๆกันเห็นกันชัดๆเห็นกันจะๆอันนี้ผมได้ตั้งวาล์วแล้วนะ ตั้งวาล์วถอยวาล์วแล้ววาล์วไม่ชิดวาล์วไม่ยันแล้วนะครับ เมื่อเทปุ๊บก็ไหลจนๆออกมาแบบนี้แหละนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวาล์วรั่วนะครับ ฝั่งไอดีนั้นเขาเรียกว่าวาล์วซึมนะครับ ฝั่งไอเสียเขาเรียกว่าวาล์วรั่วอย่างแรงนะครับ ในเคสแบบนี้พี่น้อง FC ไม่ต้องสืบนะ เหตุผลมันเป็นเพราะอย่างนี้นะครับ มาร์กตรงก็จริงนะครับ แต่โซ่ราวลิ้นมันหย่อนมันยานนะครับทำให้ลูกสูบวิ่งด้วยความเร็วนะครับ ลูกสูบเร็ว แต่แคมเปิดปิดช้า เพราะว่าโซ่ราวลิ้นหย่อนนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ลูกสูบนะครับสะกิดใบวาล์ววาล์วคดนั่นเองนะครับสำหรับเคสนี้นะ นอกจากเรื่องของโซ่ราวลิ้นยานนะครับทำให้ลูกสูบหมุนเร็ว ลูกสูบวิ่งเร็วกว่าแคมเปิดปิดผิดจังหวะนะครับทำให้ลูกชนวาล์ววาล์วคดแล้ว ก็ยังมีเรื่องของความร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องขาดความร้อนขึ้นวาล์วไอเสียอาจจะขยายตัวติดกันกับบูชขาวาล์วทำให้มันคืนตัวช้าแล้วก็ลูกสูบไปสะกิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกท่านนะ นี่ก็คือปัญหาของโซ่ราวลิ้นดีไม่ดีนะครับ โซ่ราวลิ้นหย่อนจะทำให้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานด้วยนะครับ ทุกท่านอันนี้ฝากไว้ด้วยให้ระวังสักนิดนึงนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะครับท่านไหนที่ ไม่อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมีแต่เติมเพิ่มเติมเพิ่มนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ มันเป็นการสะสมตะกอนไว้ในเครื่อง โดยเฉพาะเศษยางกลิ้งยางกดแบบนี้มันจะไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องทำให้เครื่องยนต์ของเราพังเสียหาย และที่สำคัญเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าน้ำมันเครื่องของเราเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนมีแต่เติมเพิ่มเติมเพิ่มนะครับ สะสมตะกอนไปเรื่อยๆน้ำมันเครื่องเหนียวน้ำมันเครื่องดำนะครับ ของเก่าไม่ออกของใหม่เข้าไปปนนะครับ ของใหม่เพิ่มเข้าไปนิดเดียวแต่ของหมดสภาพมันเยอะภายในห้องเครื่องมันก็หล่อลื่นไม่ได้หล่อลื่นไม่เพียงพอก็ทำให้เครื่องยนต์พังเสียหายเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ1เดือนในกรณีใช้งานบ้านๆนะครับ FC